ครับขณะนี้เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ มาถึงหน้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายครับผมท่านมารับพรจากหลวงตาครับผมสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
หลวงปู่เมตตาอธิษฐานเข้าไปข้างในโปรดสัตว์เนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน
เอาใส่รถตู้
เกี่ยวกับศพพระราชทาน พระราชทานมาหลายศพแล้วในหีบโลงเต็มอยู่ในนี่เมตตาโปรดสัตว์เนี่ยให้กันหน่อย
ได้ดังๆนี่
ขอยืม ยืมอธิษฐานในอุทิศส่วนกุศลให้เขาจักบาทเนี่ยกันหน่อย ครับ ครับผมสำนักงานอยู่นี่ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยว
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายครับกลุ่มพิธีการ
ครับ
ศพที่ได้รับพระราชทานนะครับ สาธุสาธุครับผม กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับ ที่นี่ก็มารอถวายน้ำหลวงตาอีกนะครับ <laughs> ตะลง สาธุสาธุ แล้วเราบอก มายังมาเอา
จอดเป็นระยะระยะมาไม่ยังนับกัน
<laughs>
เมื่อกี้